ผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้เป็นยามมื้อแลงเนาะค่ะ ยามมื้อแลงวันที่19เนาะค่ะเฮ็ดพิธีอิหยังเรียบร้อยเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ก็ยอดผ้าป่ายอดเงินได้เท่าใด บ้านมึงดูบ้าน
ยอดเงิน
32278
32,278ค่ะ
เออ32278เนาะค่ะเนาะผู้ละคนก็ได้แม่นบ่มื้อนี้
ค่ะแม่นออกทั้ง28ทั้ง78
นั่นล่ะค่ะมื้อแลงก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
หามันเป็น1990เนาะค่ะ ก็บ่แน่ เดี๋ยวรอติดตามปู่ก่อน <laughs> ปู่เลาสิว่าจั่งใดเลาสิให้อาหารเท่าใด
ครับผม ครับ
แต่ผู้ใดมามื้อนี้เลาให้เท่าใดก็คำ17 19ว่ะ
ให้ 19
19ครับ
19เนาะค่ะเนาะ
จ่ายทิปนางรำก็19 80
ค่ะ 19
นางรำ 19ค่ะเป็น119เนาะ
ครับผม ครับ
แล้วพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับอีกอันหนึ่งก็คือ97นะครับ
97อย่าลืม 917หรือว่า 97 แม่นบ่
ครับครับฟังดีๆ ครับครับผมครับผม
กับปูยกมือค่ะแม่ครัว
เออ
ปูยกมือแม่นค่ะ
14 โอ้ยอย่าลืมเด้อเอก14มื้อแลงอย่าลืม
ครับ
14
มีเบี้ยวมันใส่บ่ได้แล้ว
โอ้เดี๋ยว
ใส่อยู่ดีปู่เต้นแรงแล้วบ่ใส่บ่ได้เลย เออเอาคุบใส่เอาโทษเราแล้วได้เข้าได้ <laughs> บ่ได้
เขาได้
เต้นซื่อๆก็แหวนเบี้ยว คือโทษดีถ้าเข้าได้ปั๊บมัน <laughs> ปู่เลาก็อยากเต้นเนาะค่ะคิดว่าแม่นปู่เลาสิบ่เต้นมื้อนี้
ครับผม ครับ
เต้นอย่างสนุกสนานนะคะ
FC ว่าเป็นตะม่วนอะไร FC ว่า
เห็นลูกหลานมาเด้ครับผม
เออมันก็นี่ล่ะห่าเที่ยเพิ่นให้เราคลายเครียด
ครับผม
ผ่อนคลายความเครียดแม่นบ่
ครับ
ห่าเที่ยเด็กลูกหลานบ่โชคบ่หมานผู้บ่มีเงินมีคำมีแต่ผู้จำเป็นมีแต่ผู้เดือดร้อนเนาะค่ะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็คือว่าล่ะอันนี้ก็ FC เนาะค่ะเพิ่นผ่านทางช่องแตงโม มาเนาะค่ะมีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเดี๋ยวจั่งเอาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ก็นั่นมาเรื่อยๆอยู่ดอกค่ะเพราะว่าซุมฝากอัน วันมาเนาะค่ะก็เฮ็ดต้นเงินขึ้นนำมื้อ
ค่ะ
ครับผมป้า
นี้นะคะ ก็เฮ็ดต้นผ้าป่ารวบรวมกันเดี๋ยวจั่งใดก็อาจสิเป็นวันที่30เนาะค่ะสิไปแห่ต้นผ้าป่า
ครับผม
เพราะว่าบุญกฐินอยู่ทางหน้าหลาย
อืม
จั่งว่าสิ้นเดือนนี้ขอปู่เด้อปู่เอ้ยบุญกฐินหลายหลายดอกบ่ไหว
แม่นค่ะ
<laughs> ทั้งบุญกฐินก็สิได้ไปช่วยหลายหม้องนะคะเทิง
หลายวัด
ครับ
วัด ปู่เททองเนาะค่ะวัดปู่เททองก็คือวันที่15
ครับผม
16แล้วก็วัดโนนจำปาวันที่เท่าใดก็วันที่23ค่ะ23 ถึง22นี่ล่ะค่ะก็สิได้ถามเพิ่นใหม่เนาะค่ะ
อืม ครับผม
เออเราเฮ็ดตามงบประมาณเราเนาะค่ะได้เท่าใดก็เท่านั้นเนาะค่ะรวบรวมกันไป
ครับผม ครับ
สามัคคี
กฐินสามัคคีเนาะค่ะเป็นกฐินสามัคคี รวบรวมกันไปเนาะค่ะเนาะ
เป็นกฐินรวมธรรมดาเนาะแม่ครู
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าผู้ลางคนก็ถามมาเนาะค่ะว่าสินั่นไสแต่ว่าเราก็เฮ็ดกฐินสามัคคีเลยเราบ่ได้เป็นเจ้าเนาะเราบ่ได้เป็นนั่น
ครับผม ครับบ่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าหยังครับผมเพราะว่ามันก็ยากหลายทาง
ค่ะ แม่นมันยากหลายทางเทิงวัด
แล้วก็มัน ก็ใช้จ่ายหลายทางครับผมว่าไง
เทิงมันจ้องานพร้อมเดะบัดนี้มันจ้องานเราเร่งเฮ็ดงานช่วงนี้เนาะค่ะ
ครับผมครับผม ครับงะ ครับ
เทิงปูกระเบื้องแม่ครูก็สิปูกระเบื้องอั่นอยู่พระสังกัจจายน์
ครับ
เพราะว่ายังบ่ทันปูกระเบื้องเลยค่ะ
ครับ
อันอยู่หม้องฐานเพิ่นหม้องเรา
ครับ
ไปกราบคารวะนั่นล่ะก็เลยสั่งช่างเสย
โอ้
ให้เพิ่นไปอั่นติดกระเบื้องปูกระเบื้องให้อีกเด้อเด้อ
โอ้ โอ้ปูกระเบื้องโอ้อันหม้องแท่นปู่สังกัจจายน์
แม่นของพระสังกัจจายน์คือ
ครับผม
เทไว้ซื่อแต่ว่าบ่ทันได้
ครับคันได้ที่ โอ้
ติดกระเบื้องปูกระเบื้องนั่นล่ะค่ะ
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพก็ได้ตัวนี้
ได้ค่ะขอมื้อแลงขอให้ได้
ครับผม ครับผม
ขอให้ได้เด้อวันมื้อแลง
<laughs> ครับ FC ท่านครับผม
ลองเบิ่งเนาะค่ะรอ
ขอได้ปู
ครับ
ติดตามเอา
ว่าหันบ่ได้
ครับตั้งอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ FC ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้ององค์ปู่สังกัจจายน์
เออ เออ
ครับผม
คืองานกดผิดปู
หลายเนาะ อ่าสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์เจ้าที่พระเจ้าปู่ตาปู่ภูมิปู่พระคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง ลูกหลานมาขอพรจากองค์ปู่ มาขอโชคขอลาภขอโชคขอมาจากพิธีให้ปู่เรียบร้อย เออฮะ
ครับ
มาเออนั่งมาก็
นิมนต์ปู่ตาปู่เทพค้าปู่พุ่มปู่บุคุมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเขาเต้นร้ายจนเสียงแหบเลย
ครับปู่
เต้นคักร้ายเสียงแหบข้าจะห้องเอ้าเอ้าเอ้าดูกันคือเห็นบอก
ม่วนนำลูกนำหลานครับปู่
มวนดู
ครับผม
ว่ามวนจังไหนเนาะ ว่ามวนคือเหตุหรือ
ครับปู่
เพื่อให้คนมวนเพื่อให้คนมีความสุข
ครับ
FC ผ่านทางช่อง ผู้ใดก็ ของอีนางแตงโมบอกว่าของยืมเออตาร่ายได้ยืมเต้นนะตาร่ายได้ยืม
ครับปู่ มันเสียเอกเอามาน่ะบ่ปู่
อย่าปาก ตาร่ายงอนเต้น
ครับปู่
ว่ามันตาร่ายงอนอันนี้ อย่าปากกาปาก
ครับ
แค่เดี๋ยวแล้วก็โกยในทั้งบ้านอยู่นะ
แย่มันบ่ปู่
จ้าปู
เออให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อทางมือดีได้ทุกคนทุกคนร่ำร่ำรวยรวยให้ถูกหวยทุกคน
FC หญิงค่ะ
อันนี้เอฟซีผ่านทางช่องยืมแล้วรวยมาเนาะ
ครับจดขึ้นในปู
ให้ลูกร้านมือโฉกมือรามือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนร่ำรวยด้วยแล้วลูกเด้อ
สาธุปู่
มันเป็นกันคือหมดอย่าง
นี่ของลูกจะปู
อันนี้ของอีนางกอกอย
จ้าถวาย
อีนางกอกอยอีพ่อซื้อเลขก็ไม่ถูกเป็นอย่างคือบ่ถูกชื่อบ่ถูกช่อง โอ้ยอีพ่อบอกได้แต่ว่า คือบ่ได้คือพ่อถ้าเอามือแล้ว
จ้าปู
มันจะมาเงินเฮา
จ้า
เอา2 ทุ่มครึ่งว่ะ
จ้า
เอารอบหาทุ่มปู่
ก้อยก็ได้
มันก็แม่นเงินเฮา
ก้อยก็ได้กินแล้วเนาะ
จ้า
ได้กินแล้วแล้ว2 ทุ่มครึ่งว่ะ
ครับปู่
ก็ว่าสิเขาบ่นอนเนาะ
ครับ
เอาจ้าคืออ่ะผู้บ่ท่านใดกับมือนะอีนะกองกอ
จ้าปู
มือมีจัดการจัดงานวันที่19จัดการจัดงานวันที่19นางรำกับมือกับผู้ใหญ่ไง ได้ติ๊บก็ได้ติ๊บคนละ19 บาทแม่นบ่
ครับปู่
การ19นั่นแหละเมื่อมือเมื่อเรื่อง
19เบิดมือเบิดเว้นติปู่
ก็ได้19นั่นแหละ แต่ว่า อีนางกอกอย
จ้าปู
ไปชื่อรากชื่อก้อยชื่อชกเล็กมาคือให้พ่อกินพ่อคือให้ตั้งว่าน
จ้า
รถบักเสียเอกคือขั้นไหนว่า
ขี่รถ
6241จ้าปู
ไม่ใช่
รถตู้ครับปู่
จ้ารถตู้6360จ้าปู
นี่แหละคือรถตู้เด้อ
จ้า
มือแรกเด้อ
จ้า
ครับ
รถตู้ไปส่งนางรำ
มันจะคือได้เอาอันนี้ล่ะ เอารถตู้นั่นแหละอาหารแรงวันนี้ คือรถตู้เนาะ
ครับ
มันจะถึงว่าการจังว่า19 คน19 คน คือนี้พิจารณาอ้าวคือได้โคกได้ราบได้โคกได้หมาเนาะ
สาธุสาธุ
ใจเย็น เหลือใครอีก
เขียนยังไม่เสร็จจ้ะปู
เขียนแล้วถ้าก็จะเจรจากัน เจรจาพาคืออาหารการกินพ่อก็ได้กินแล้วนะลูกเนาะ
ครับปู่
จ้า
มือนี่ร่างรำมือชิคือเขาว่า
จ้าปู
นางรำมือถือได้ติ๊บคนละ119 119ใช่ไหม
ครับปู่
ได้อิ่มน้ำสำราญกันดูดอก ลูกร้านได้มาเฮ็ดมาห่วมน้ำกัน มามวนมาเงิน มาหอยแขนหอยขาไปน้ำกันเนาะลูกเนาะ ให้ลูกร้านมือฉกมือราบมือฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระ เฮงเฮงแล้วก็รวยรวย มือวันที่หนึ่งนะ ใกล้คือหอดเดือนดอกหม้อไก่มาแล้วใกล้คือออกพรรษาราพระเจ้าเนาะลูกเนาะ
จ้า
เป็นเดือนตุลาออกพรรษาราพระเจ้าวันที่หนึ่งได้อีพอ ข้าอีพอบอชอยบ่มีเงินใช้กระถิ่นได้ว่าค่ะ ไปจองมาเลยยืมกระถิ่นนะไปจองมาเลย
จองเล่นบ่ปู่
19 วัด
19วัด
จอง19วัดแค่นั้นเนาะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ใจเย็นนะลูกนะ
ครับปู่
มีแค่หนึ่งให้ลูกหลานได้คือใจกลางอธิษฐานจิต ขอพรจากองค์ปู่ที่พระค้าปู่ตาปู่พุ่ม ปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าท้าเจ้าป่าเจ้าช่องพร้อมกับองค์ปู่พญานาค กับท้าวเวสสุวรรณนะลูกนะ
จ้าปู่
มันจะถึงได้เข้าใจว่า ข้าจังฉันลูกหลาน มีความหวังอีพอเปิดกู้มือหนึ่งได้หรอ ปะเขียอีกเปิดกู้มือหนึ่ง
ครับปู่
เปิดกูวันที่19เข้าใจไหม19จะก็19เปลี่ยนแปลงว่าพอหอว่าที่หนึ่งไม่เปลี่ยน บ่เปลี่ยนแปลงเด้อ
ครับ
ค่ะ
เร็วแต่บุญวาสนาไขมันนะลูกเนาะ ผู้ใดอยากคือผู้ใดอยากกินอยากทานก็อธิษฐานเอาเด้อลูกเด้อ อยู่ที่บุญบารมีของเรา บางคนบ่เคยเฮ็ดเคยสั่ง กับมือใจอยากได้ เฮ็ดจังไดขั้นใดเราจังสิเฮ็ด เหลือกินเหลือใช้จังสิเฮ็ดผ่านว่าดิ คนคือบ่คือกันเนาะ ผู้รักคนกะชะชมสร้างบุญไปซะก่อนจังสิมีโชคมีลาภมีโชคมีหมา มันแล้วแต่บุญศีลทานไขมันเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เช้ามามือนี่ คือเอารู้สึกค่าก่อนนะ
จ้าปู่
คือเอารู้ว่า
จ้า
ค่าก่อน
ครับ
จ้าปู่
ก่อนแรก กินเงี้ยกินพ่อก็ได้หรอก
จ้า
พ่อว่าได้กินหลวงกินหลายว่าได้กินหมดเลย
ครับปู่
จงไหวหูจักบ่จงไหวจักข้าม
จะค่ำครับ
90 ข้าม
90ค่ำ
จงไหว90 ข้ามให้ลูกให้ร้านได้ดูได้กินดูเด้อ
ครับปู่
ให้ลูกให้ร้านได้ดูได้กินนั่งหนักหน่อย
ค่ะ
ผู้ขาบ่ได้กินกับผู้ขาบ่กินมาค่ะไม่เป็นไร อีนางว่าหมอกินไม่ได้ก็ไปกินตำปลาเด็ก กินตำปลาเด็กพวกนี้จะกินก้อยคอยห่างๆเนาะ
ครับปู่
ไม่เป็นจังขันได้ยืมกันคือกินยืมได้กินข้าวในเลยเด้อ
ครับ ครับปู่
ได้กินข้าวในไว้ให้ผู้อื่นกินน้ำ
ครับ
บักเสียอื่นคือกันได้กินข้าวใน
<laughs>
พอจงไว้เก่าถือนึง
ครับปู่
ครับ
ได้ไปกินหลายจงไว้ให้ผู้อื่นกินน้ำเข้าใจว่า
ครับ
ครับปู่
ว่ามันโมมเอาโมมเอาโมมเอาได้เหมือนกัน ผู้อื่นบ่ได้กินน้ำเพราะฉะนั้น จงไว้ให้ลูกให้หลานกินน้ำเข้าใจว่าลืม
ครับปู่
อย่าเอาแต่จะขอบักเสียอื่นคือกัน
ครับ
จงไว้อื้อนั่งก็ได้กินน้ำเขาดูดิ
จ้าปู่
ได้ต้อยน้ำเขาดู ต้อยมาก
จ้า
ได้อยู่เนาะโอเค
สาธุสาธุครับ
มาอีนางนั่งเนาะ เสียงเธอจอกจอก
ครับปู่
ได้กินแล้ว
<laughs>
ได้กินแล้วเข้ามาเก่าถือ
ปูวานปูทางมันก็ด่านั่งแล้ว
เห็นดากพูดอะ ใครจะบอกมาเป็นเงิน
ยกแขนแว่น
ระวังให้ดีนะระวังให้เห็นไหมพ่อว่านะอย่ากลุ่มคักหลายเด้อ อย่ากล่องก้นคักหลายเขาเฉยมาเงยดากนะ สาวลำวง ลำวงย้อนยุคจากยุคเก่ามายุคใหม่
ครับ
แต่ว่าสมัยคู่มือก็คือเก่าแล้วพ่อจะจัดการใหญ่นะยิ้ม
ครับปู
สาวลำวงกูงามเดี๋ยวสาวลำวงหัวถึงมาแห่งไหนก็เก่า
ครับปู
ม่วนนะยืมเนาะ
ม่วนอยู่ครับ
งามบ่ยืมงาม
งามอยู่ครับ
เอากล่องชดมาใช้ครับเป็นไง
จ้าปู
มาเริ่มบึ้มบัมมาเริ่มบึ้มบัมโอ้ได้ยืม
ครับปู
ถึงม้วนไปหนาได้เพราะว่า
ครับ
นางรำก็ผ่านทุกคนเนาะ
ครับปู
ดูแล้วผ่านทุกคน มีแต่ผู้ชายค่ะว่ามือผู้ไปโค้ง ค่าโตแค่ไหนว่ามือใช้โค้งเก้าคลิปเก๊เก้าคลิปเก๊เนาะ มือเจ้าผู้ขี่คือ ว่ามือผู้เอาไป โค้งกักโค้ง เสียจวนเขามาชื่อ จังมาหึกเนี่ย มาโชว์แหวนมา โชว์ก็ชูพ่อว่าได้ โชว์ชูพ่อว่าได้
ครับปู
เห็นไหมของพ่อเท่กว่า
ครับผมปูงามกว่าครับ
นะ
ครับปู
เอาให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนร่ำรวยแล้วลูกเด้อ
สาธุ
เฮงเฮงรวยรวยบักเสียอีกแล้วลูกเก้าสิบเก้าสิบโอเคนะ
ครับ อย่าลืม90
จัดแล้วครับ
ค่ะอย่างที่ปู่ตาได้เว้าไปเนาะค่ะ19ก็คือติปนางรำ14ก็คือปู่ตาสู้นิ้วตอนเต้นนะคะ ส่วน6360ก็คือรถตู้เสี่ยเอกอาหารแลงมื้อนี้จ้ะ90ก็คือ ปู่ตาบอกว่านางกองกอยให้กิน90คำ
โอ้ค่ะ90คำเนาะแตงโมก็ลืมค่ะเอ้าค่ะต่อเลยค่ะ
ส่วน97ก็คือค่าตัวนางรำค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ใดที่มักแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องไอซ์ พารวย
ค่ะ ค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะ
สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ